สวัสดีครับผมอายุธครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถเล็กราคาประหยัดยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของคนไทยนะครับผมกับคันนี้นะครับแบรนด์จาก Toyota คันนี้เป็น Toyota Soluna Vios นะครับปี 05 นะครับเป็นไฟหยักเรียบร้อยนะครับเป็น Minor Change เรียบร้อยนะครับผมนี่นะฮะคันนี้นะครับมีความพิเศษมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับและเป็นรถสีดำนะครับค่อนข้างหายากนะครับมีน้อยนะครับสีดำใน Vios นะครับคน สมัยก่อนจะนิยมเป็นสีบรอนซ์นะครับแต่สีปัจจุบันนะครับสีดำกำลังมาแรงเลยนะครับผมรถปัจจุบันนะครับคนนิยมเล่นสีดำกันนะครับผมนี่นะฮะกับคันนี้ Toyota Soluna Vios นะครับรถราคาประหยัดถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองนะครับที่อึดถึกและทนที่สุดในโลกนะครับไม่จุกจิกประหยัดน้ำมันนะครับผมเหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับอัตรากินน้ำมันนะครับ18-19 กิโลลิตรเลยนะครับผมนี่นะฮะเอา Vios ไปใช้งานนะครับอึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับและได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะสวยๆงามๆนะครับสีดำเดิมจากโรงงานบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำนะครับได้ดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันนะครับผมนี่นะฮะ สีด้านนอกก็ดูสวยงามนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยเราทำการขัดเคลือบสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้วอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดต่างๆให้ครบหมดแล้วเอาไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับ นี่นะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งนะครับลายแบบซามูไรมาให้ด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆครับผมให้ตากล้องแผ่นให้ดูรอบคันนะครับรถไซส์ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนั่งกันได้สบายๆนะครับครอบครัว 4-5 คนนี่นั่งสบายๆเลยนะครับขับขี่เที่ยวต่างจังหวัดพาลูกพาหลานไปหาหมอพาลูกพาหลานไปโรงเรียนนะครับพาคนแก่หาหมอทำบุญสบายๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆนะครับ ภาพอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผมให้ตากล้องแผ่นดูช้าๆแต่ผมอาจจะพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมนี่นะฮะให้ข้อมูลไปนะฮะ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะสำหรับพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับสามารถเอาไปขนของใส่ของได้นะครับยัดเด็กลงไปได้นะครับนี่นะฮะ ที่ผมบอกเปรียบเทียบว่ายัดเด็กลงไปได้นี่คือความหมายคือเด็กตัวใหญ่ๆเนี่ยยัดลงไปได้ก็คือคุณสามารถจุของได้นะครับจะได้เห็นภาพกันนะฮะนี่นะครับ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับยางอะไหล่มีให้เครื่องมือมีให้นะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับและก็ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะครับอยู่ครบนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผมอีกหนึ่งอย่างนะครับมีลูกค้า request มานะครับว่าพี่ช่วยรีวิวเม็ดอาร์คหน่อยโอเคจัดไปครับผมคันอื่นลืมนะครับคันนี้จัดไปนี่นะฮะรื้อเม็ดอาร์คให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้รอยแค่ยาปั่นสีที่เราปั่นลงไปนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะรื้อให้ดูเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ มาดูด้านหน้ากันมาดูเม็ดอาร์คกันเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับจะลึกๆอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ อยู่ครบนะครับ ให้ช่างดูให้ใครดูก็ได้นะครับถ้าคุณดูแล้วไม่เป็นนะครับนี่นะฮะ ใน YouTube ก็มีสอนนะครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วยนะฮะไปดูเม็ดอาร์ค มาดูเป็นอาร์ครับรถราคาประมาณนี้นะครับราคาแค่แสนต้นๆแบบนี้นะครับถึงเอามาซากมาปั้นขายยังไงก็ไม่คุ้มนะครับอย่าหาทำนะครับ นี่นะครับไม่มีใครเขาหาทำหรอกครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรถอุบัติเหตุหนักเอามาปั้นขายยังไงซ่อมไปไม่คุ้มหรอกครับทิ้งอย่างเดียวนะฮะนี่นะครับ ราคาเท่านี้นะครับไม่มีใครเอารถสวมทะเบียนรถจมน้ำรถอะไรมาขายคุณหรอกครับมันไม่คุ้มซ่อมนะครับ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกประตู นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันนี่สตาร์ทแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ฟัง ถ้าโทรศัพท์มันล้ำนะครับคุณจะสัมผัสถึงความเย็นของแอร์ได้นะครับแต่นี่มันยังไม่ได้นะครับอนาคตอาจจะได้นะครับ นี่นะครับรีวิวให้ดูชัดเจนนะครับนี่นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเบ้าโช้คเดิมจากโรงงานทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับนี่นะฮะคานเคิร์นเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนี่นะครับ ใสๆสวยๆงามๆเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับแอร์เย็นชื่นใจนะครับไมล์วิ่งมาแค่ 245,000 กว่ากิโล 245,000 กว่ากิโลถือว่าน้อยมากสำหรับอายุสำหรับปีนะครับปี 05 รถประมาณ 10 กว่าปีนะครับลองหาดูนะครับปีหนึ่งยังไม่ถึง 20,000 โลปีหนึ่งหมื่นกว่าโล เดือนหนึ่งปีหนึ่งมี300 กว่าวันหารมาแล้วนะครับตกแค่วันละ30 กว่าโลนี่ถือว่าน้อยมากนะครับมอเตอร์ไซค์บางคันนึงขับมากกว่า30 โลต่อวันอีกนะครับนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ค่าส่งตามจริงนะครับผมบ้านคุณอยู่ไกลค่าส่งก็แพงเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าอยากจะประหยัดซื้อแถวบ้านนะครับหรือลองดูเจ้าอื่นที่ใกล้เคียงนะครับรถมีทั่วประเทศนะครับนี่นะฮะแต่อยากถ้าได้อยากได้รถกับเราก็จัดครับผม ไม่ต้องห่วงครับ นี่นะฮะ บางคนบอกว่าผมอยู่กรุงเทพไกลกรุงเทพไม่ไกลนะครับมันเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับผมถ้ากรุงเทพไกลก็ไม่รู้ว่าที่ไหนใกล้แล้วนะครับ นี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับมาดูได้นะครับไม่สะดวกมาดูวิดีโอคอลดูพาเพื่อนพาช่างมาดูได้ให้คนที่คุณสนิทไว้ใจมาดูได้นะครับผมนี่นะครับลูกค้าผมอยู่ไกลๆทั้งนั้นนะครับทำไมเขาถึงไม่ซื้อแถวบ้านเพราะเขาไว้ใจและมั่นใจและเชื่อในตัวเรานะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเชื่อเราหรือไม่ชอบเราไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะครับคุณสบายที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับสบายใจตรงไหนจัดตรงนั้นครับผม นี่นะฮะ อยากได้แบบไหนจัดแบบนั้นเลยครับผมไม่เคยว่านะครับผม เราไม่ก้าวก่ายกันนะครับ ไม่ต้องมาเม้นนะครับบอกว่าไกลบ้างแหละแพงบ้างแหละถ้ามันแพงคนเขาไม่ซื้อหรอกคุณ นี่นะครับ ถูกใจตรงไหนจัดตรงนั้นเลยครับผม นี่นะฮะ ขับขี่นิ่มเงียบปล่อยมือขับสบายเลยนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ